สบายดี สวัสดีเด้อพี่น้อง หลังจากวันบ่ได้มานา มื้อนี้ก็มานาคือเก่าเนาะ ซุมผู้ชายขนข้าวอยู่ ข่อยกะสิลงไปหาเกี่ยวข้าวพี่น้อง กับแม่พลอยใสเพิ่นเนาะ ให้สาวแพนอยู่นำพลอยใส แม่อยู่นำมิวกี้ ให้ซุมเพิ่นขนเนาะ เพราะว่าวานนี้มัดก็ฮอดบ่แล้วพี่น้อง เบิดมื้อ แล้วก็โตที่มัดแล้วก็มันค่ำเลยบ่ได้ขนวานนี้เนาะ มาขนเอามื้อนี้พี่น้องเอ้ย ข่อยก็สิลงไปหาเกี่ยวข้าวถ้า โอ้ย เกี่ยวก็ได้ เกี่ยวก็เล็บเทื่อหนึ่งเลยได้พี่น้องเอ้ย มันคมแต่ใดนี่ เฮาบ่ระวัง เฮาเกี่ยวไว คำยั้งมือบ่ทันนี่เล็บกุด นิ้วกุดแล้วเลย ก็เล็บเข้าบักเลิกหนึ่ง ขนาดแบบยั้งมือทันก็ได้ เลือดแตกเลือดแตน โอ้ ขนข้าวเบิดมื้อแล้วมื้อนี้ โตที่มัดวานนี่ แล้วก็โตที่จะมัดใหม่อีกเนาะ ก็บ่อึดพี่น้อง ข่อยสิไปหาเกี่ยวถ้ากับแม่พลอยใสมื้อนี้ แดด แดด เฮามาสายแล้วเนาะ มื้อเช้านี้ พ่อพลอยใสเพิ่นสีข้าวก็เลยแบบสายแน่ เบิดข้าวกิน โอเค ลงมือไฮ่นี่เลยพี่น้อง มีแต่หญ้า บ่ได้งามได้ไฮ่นี่ก็ได้ ประตูฮั้วบ่ได้อัด งัวแตกโคบๆลงมาพี่น้องเอ้ย ถ้าบ่แล้วเบิดท่งจั่งสิปล่อยมันเนาะ เพราะว่ามันสิมาดึงมัดข้าวอยู่ในตูบหั้นนะ หลั่งเข้ามาเบิดหมู่เลย <laughs> ขนข้าว บ่ค่อยมีลมได้มื้อนี้ค่ะ เริ่มแล้ว เริ่มปวดหัวแล้วพี่น้องเอ้ย โพดโพแดดพี่น้องเอ้ย แดดบ่มีลม บ่มีบดเลยนะ แดดตลอด บ่มีขี้เฝื่อมาบังตะเว็นเลย ไฮ่นี่เกี่ยวยาก มันบ่ได้หนา แต่ว่ามันเกี่ยวซ้านำหญ้า เกี่ยวผู้เดียวพี่น้อง นี่ แล้วอันเดียวนี่ ส้นห่มเซาเมื่อยก่อนพี่น้อง บ่ไหว ซุมขนข้าวมัดข้าวก็พอแฮง ส้นห่มเซาเมื่อยก่อน จักหน่อยจั่งลงไฮ่ใหม่เนาะ มาหากินน้ำก่อน สาวแพนน่าจะบ่ได้มาเนาะ จั่งบ่เห็นแม่พลอยใสเพิ่นลงมา ตะบิดว่าให้สาวแพนเบิ่งหลานเด้ สงสัยบ่ได้มา เกี่ยวผู้เดียว คันแม่นมันบ่มีหญ้าหลาย มันก็สิไวกว่านี้อยู่ มันซ้านำหญ้า เฮ้ย สองสามมื้อก่อนนะ ไคแน่พี่น้องเอ้ย มันลม มีแดดสงัด สงัดก็บ่มีขี้เฝื่อมาบังอีก เสียงนก เสียงนกฮ้องตอบกันอยู่พี่น้อง ฮ่า ลุยต่อ อีกจักหน่อยก็น่าจะขึ้นแล้วเนาะ มาสายเลยเกี่ยวผู้เดียวก็ได้อันน้อยๆหนึ่ง อันนี้บักใหญ่นะนี่ เขายอดได้ตัวนี้พวก ย่างตัวนี้ แล้วก็ตัวนั้น แล้วก็ทั้งหลุมงานใหญ่หนึ่ง แล้วก็ให้น้อยให้หนึ่ง ยังนาสามสี่งานใหญ่เนาะ โอเคพี่น้อง เกี่ยวตื่มอีกจักหน่อยก่อน หลังจากที่นั่งเซาเมื่อยไปหน่อยหนึ่งเนาะ ตอนนี้ก็ขึ้นมาแล้วเนาะพี่น้อง เกี่ยวข้าวร่องเดียวแล้วเดียวทรายแล้ว แล้วก็ให้ใหญ่นะ เกี่ยวได้น้อยหนึ่ง เที่ยงแล้วขึ้นมาเมื่อยปวดหัวตุบๆอยู่ เมื่อวานนี่กับมื้อนี้มันแดดบ่มีลมนะพี่น้อง มันบ่มีลมนะ มันก็บ่มีขี้เหื่อ เพราะว่าบ่มีลมพัด
นี่ขึ้นมานอนอยู่พี่ เทิงเถียงพี่
หากินข้าวกินน้ำเทิงเถียง
เทิงเถียงพี่ ขึ้นมากินข้าว
กี้ก็ตื่นแต่นอนให้อีกเอ๊ะ
กินข้าว
เอ้า เบิดคักอะลี บ่อิ่มใช่ปะลูก เดี๋ยวแม่ชงให้ใหม่ อ่ะ กินซะ กินซะ เช็ดน้ำตา เช็ดน้ำตา เช็ดน้ำตาไว้ ให้เอ๊ะ เพิ่นหิวนมบ่ เขาก็ตื่นแต่นอน เบิดแล้วลูก มันเบิดแล้ว เบิดแล้ว เบิดแล้วฮะ
เอียงเอียง
เอ้า เบิดแล้ว เบิดอะลีอะลอฮะ
โอ้ เด้อ อยู่ในหั้นเด้อ
หั่น เบิดแล้ว บ่อิ่มบ่ ได้แม่ชงให้เด้อ แม่ชงให้ใหม่เด้อ เร่งใส่ เร่งใส่ เบาวอดวอด เดี๋ยวใส่กำลังเฮ็ดกินอยู่
เออ
เอาไปใส่
เฮ้ยนะ <laughs> อยากอายบ่ อยากอายทงบ่
ของกินเที่ยงของเฮา ก้อยปลานิล แล้วก็กินก้อยปลากับผักกาดพี่น้อง แล้วก็ต้มปลาใส่หมากพริกนั่นแหละเนาะ เด็กๆกันนะ ชาวพอชัยก็เลาะหอบเบิด ผู้ทางผู้วงหนึ่ง
หวานนี่ค่ะ กูเป็นลม
ไปสิแล้ว แดดวันนี้แหละ บ่มีบด บ่มีลม ปวดหัวตุบๆฮะ เมื่อยเข่า เกี่ยวเข่าฮะ
เมื่อยนะ เฮ็ดอย่างเงี้ย
เออ
ว่าอันนี้ล้มลงคันนาสองเถื่อสามเถื่อ แค่นี้ขึ้นไหมเบ๊ะ ขึ้นไหม ทำเนี่ยบ่ขึ้นก็ตายใช่
อยู่เถียงนาก็ประมาณนี้พี่น้อง กินข้าวแล้วก็หากินส้มกินแจ่วต่อ
ลูกเนี่ย
สาวกี้
ก่อนมา
มื้อนี้ฮ้อนกับหวาน ลองสั่งนะกะ เมื่อกี้ก็ญาติโทรศัพท์กันแล้วก็หาย เหาะเบิ่งคนละเครื่อง ก็บ่ท่อเครื่องเดียวกันอีกได้พี่น้องเด็กน้อย เถียงนาหกๆเด้อพี่น้อง เปลี่ยนเสื้อให้แม่เฒ่า แม่เฒ่ากองเกาะ
นั่งดีๆ นั่งดีๆ นั่งลง
น้ำหวานหรือ
เพิ่นไห้ก็เลยยั่วใส่นี่ ใส่น้ำสบายละมั้ง
กิน
บ่มีน้ำแข็ง
แม่น
คือบ่แซ่บบ่นัวนั่นแหละ สบายก็ได้ กินมันนะ
เซเว่นอัพ
เซเว่นอัพเนาะ บ่แม่นสไปรท์ตัวจริง นี่แต่อยากไห้ เลยยั่วเปิดให้เบิ่ง
จะอยากไห้
ถ่ายเสื้อให้ฮ้อนมัน <laughs> ตอนนี้ก็ลงมาต่อรอบแลงพี่น้องเอ้ย หลังจากกินข้าวเที่ยงแล้ว เห่ายังมุม เห่าอยู่แต่เหิง โอ้ย เห่าใบตองขี้ตั๋วก็บ่จัก อุตส่าห์มาเบิ่งคิดว่าเห็นปลาข่อน น้ำยังหลายเติบอยู่ ปลาซิวหยุบๆ ปลามาจอบเอานี่ น้ำบกเติบนี่ มาซะเอานี่ พลาดนี่พอแห้งอยู่ดอก พลาดก้อนหินนี่ บักมุม เห่าเพียงอะ เห่าปลาในน้ำนี่ โอ้ย เดี๋ยวเห็นปลาข่อน้ำข่อนอนโคโลอยู่สะดอก ตะบิดก็บ่สนใจดอก เห็นเห่าบ่หยุดจักเทื่อก็เลย โอ้ย มาเบิ่งสักหน่อยนะ มีแต่ปลาซิวนี่แหละนี่ เดี๋ยวปลาข่อน้อยก็มีกัน ตัวน้อยๆ หยุบๆ อยู่ น้ำสิแห้งเบิดละ บ่เกิน 2 มื้อนี่นะ มีแต่ปลาซิวหยาบๆ อยู่พี่น้อง เห่ายังตั๋วผู้เจ้ามาเบิ่ง เห่าปลาซิวหยุบๆ นี่ นึกว่าเห็นปลาข่อนอนโคโลน้ำข่อนสะดอก นี่ปลา น้ำขาดหมดเลย ตามห้องเมืองนี่พี่น้อง แต่ถ้าน้ำมันหน่อยเลย มีแนวมากินได้ปลาก็อันนี้บ่เห็นมีเลยค่ะ เห็นมีปลาเลย ผู้ตัวน่ะ ตัวน่ะยังลายเติบอยู่น้ำ นกกินงูกินพี่น้อง เวลาน้ำมันน้อยๆ ไป เมือดุกดิก เกี่ยวข้าวต่อ เกี่ยวสิขึ้นเลยแหละพี่น้อง เกี่ยวผู้เดียวได้หลายเติบ ยาวเติบเลยพี่น้องนี่ ยาวไปแล้วก็นะหันอีก นะหันตะบิดมันแดด เลยปบมาห่มไม้ บัดนี้มันห่มเบิดแล้ว เพราะว่ามันค่ำแล้วเนาะ ขึ้นก่อนพี่น้องวันนี้เลย ข้าวหว่าน เอ้ย ข้าวหยอดมันถี่กัน ใบมันหลาย รวงมันก็บ่ค่อยใหญ่ดอกพี่น้อง มันถี่กัน เกี่ยวกะสิไปซ่าเลยเนาะ คืออันนี้นี่บ่ได้พอมัดได้ เฮาต้องเก็บรวมกัน ลางเทื่อมันสุดเฟืองบ่อนวางเลยนะ มันตกต่อเฟืองเฮาก็พอ อันหลายอันหน่อยเก็บตื่มกันให้มันพอมัดเลยพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งทีมมัดข้าวขนข้าวต่อพี่น้องเอ้ย ค่ำแล้วเขาก็สิขึ้นแล้วเนาะ มันสามคน พ่อมิวกี้มื้ออื่นพุ้นแหละมา ไปงานศพ งานศพปู่ของเพิ่นอยู่บ้าน ตั้งแต่เมื่อวานนี่เนาะ สองมื้อพี่น้อง เผามื้อนี้แหละ เผาแล้วละปันนี่ ฮ่าจ้ะ ฮ้อน เหื่อเปียกว่าได้เสื้อนี่ หนักได้พี่น้อง มัดข้าวก็ได้ ผู้ มื้ออื่นก็เหลือแต่แถวนะ หนึ่ง สอง สาม เหลือสี่งาน จ้างอีกมื้ออื่นมื้อสุดท้าย จ้างคนเกี่ยว แต่มื้อนี้บ่ได้มีคนเกี่ยวเนาะ เพราะว่าคนเองก็ยังบ่ไหวนะ เกี่ยวไว้ เกี่ยวไว้ จนว่าพัดบ่คนไปนำมันก็อันนี้นะพี่น้อง ก็เลยว่ามื้ออื่นน่าจะแล้วปุดเลยเนาะ ด็อก ด็อก ไปเด้อด็อก ผู้บักดอก จะแล้วปุดประมาณ ได้คนงานแล้วประมาณแปดคน แปดคนจักว่าสิแล้ว แต่เว้นก็บ่จักแล้วมื้ออื่นเนาะ แต่ว่าผู้เจ้าเองก็คนไปนำมื้ออื่น แล้วก็ผู้เกี่ยวก็เกี่ยวไปนำเนาะ โอเคพี่น้อง ขึ้นก่อน จะพาพี่น้องไปเบิ่งข้าวอยู่ลานต่อเนาะ อันบ่ทันได้มัดก็หลายเด้อพี่น้องนี่ ผู้เจ้าเองผู้ชายก็คนแล้วกลางเว็นมื้ออื่นนี่ ขนาดมื้อนี้ก็ยังคนเบิดมื้อ บ่ได้เกี่ยวข้าวเลยเนาะ มีแต่ข้อยเกี่ยวผู้เดียวมื้อนี้ก็ได้พี่น้อง สาวแพนก็เป็นไข้ มันแดดคือมื้อนี้แหละ เมื่อวานนี่ไข้ขึ้นเลย ขนาดข้อยยังปวดหัวตุบๆ มื้อใดมันแดดเลยสิปวดหัวตุบๆ แล้วก็สิเมื่อย เวลาเกี่ยวข้าว นี่ ส่วนคนข้าวขึ้นมาใส่ลาน จักสิได้จักสอบเด้ ข้าวหน้าลุ่มนี่ ข้าวตัวนั้นได้ 50 กว่าสอบ มาลุ้นตัวนี้เนาะ บัดคนแล้วเบิดพู้นละพี่น้อง เกี่ยวหาเกี่ยวอีกมื้ออื่นก็แล้ว แต่ว่าคนหาพู้นละ อีก 2-3 มื้อพู้นละคน จังสิแล้วเบิด แล้วเบิดแล้วก็ต้องรอรถเขามาปั่นอีก บ่ฮู้สิได้จักสอบก็รอลุ้นกันต่อไปนะพี่น้อง เบิ่งสภาพฉันตอนนี้หน้าดำปื้อๆ พี่น้อง เหื่อแตกเหื่อแตน <sighs> มันออกฮ้อนอะไรใดแบบว่า ขนาดเขาตากแดดแป๊บเดียวยังพอแห้งก็เส้นแบบเขายืนอยู่แดดตลอดหลายชั่วโมงเนาะ ก็โอเคนะพี่น้องภาพกันสั้นๆนี่เด้อ หิวติ๊กน้ำพี่น้องเอ้ยพ่อพรคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจไปแล้วสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้อง